อันนั่งอยู่จังซี่ก็รู้สึกหิวอันนั้นอันนี้ได้บ้านอันนี้ก็โพดได้บ่มีคนเอาหยังมาขายเด้อันคนเฮานี่มันก็บ่มักดีเด้นั่นบักม่วงเต็มตีบเต้นแดงอยู่มันก็บ่อยากเด้มันไปอยากแนวบ่มีนั่นน่ะว่าแม่นอิ่มแล้วล่ะบักม่วงนี่อยู่หม้องใดก็หลายอยากกินอันหมากกล้วยหมากหยังไปจังซั่นล่ะเนาะแนวของเจ้าของบ่มีแหมมันก็เบิดเป็นงวดเป็นงวดไปแล้วล่ะโอ้ยจังไดจังบ่มีคนเอามาขอกมาขายแน่หมักสมเขียวหวอเขียวหวานไปจังซั่นน่ามื้อนี้เมื่อยแต่กินจังซั่นคือสิมีแฮงจังซี่นะอู้นี่ว่าบ้านมันอยู่ซอกดีก็ดีไปจังหนึ่งได้ล่ะบ่เปลืองเงินบ่ได้เบิดเงินย้อนเบิดปีย่างอยู่นี่คันสิมาก็สิมาผู้หนึ่งเท่านั้นได้อันบ้านนี่เด้ซอยนี่ว่าซั่นเถาะแต่ว่าซอยอื่นบ่ฮู้นำเพิ่นสำหรับซอยนี่แหมถ้ากินก็ยากเบิดซุแนว
มีคนอยู่บ่โอ๊ยอยู่อยู่อยู่อุ้ยยายอันนี้คือส่งเฒ่าๆตัวขายบักหมี่ก็น่าฮะยายยายเอามาขายของจ้ามาขายแนวกินยาย
โอ้ยมึงได้หยังล่ะนาง
โว้ยขอยกระเดบักทุเรียนน่ะเนาะ
โอ้ยกูสร้างว่าแต่นางเบิ่งมันเป็นจังได
เอานี่
หึ
บ่ได้เอามาให้ซื่อๆได้เอามาขาย
อุ้ยมึงว่าบักทุเรียน
แต่บักทุเรียน
โอ้ยอีอันนี้กินปันบักหมี่
บักทุเรียนตาที
นี่บอกปันกูบ่ฮู้หลาย
เอายายจะบ่เชื่อนะ
บ่
ขนาดนี้นะบักทุเรียนภูเขาไฟ
โอ้ยอีอันนี้
ขายให้ถึกๆเลยหน่วยละสองร้อยนี่
ภูเขาไฟเป็นจังซี่บ่
เออภูเขาไฟตาที
เฮ้ยกูเบื่อมึงแห้ง
เอาสิมาเบื่ออีหยังเอาบักทุเรียนเอาแนวเสียบมาให้กิน
มันคือบ่มีหนามนั่นนะ
น้ำมันทีนี่เห็นบ่ของดีน้ำมันต้องที
อุ้ย
จะสิมาเถียงข่อยอีหยัง
มันแม่นมึงสิมาตั๋วกูอยู่บ่
โอ้ยข่อยสิตัวเจ้าเฮ็ดหยังเนาะยาย
เฮ้ย
เฒ่าปานนี่แหละเขาสิมาตัวเฮ็ดหยัง
มันก็ต้องมีหนามแน่นี่ลูกบ่มีพ่อเม็ด
น้ำละนี่
อุ้ย
สูตรพิเศษเขาปลูกในดินพิเศษน้ำมันเลยบ่แหลมบ่คม
โอ้ยจะแม่นมี
จังปอกง่ายกินง่าย
อุ้ยบัดว่าไปอีกแล้วเนาะมีหอสูตรพิเศษ
เอาโอ้ยบ่เชื่อละซื้อกินเบิ่งโลด
นี่นะ
เออ
คันมันบ่แม่นล่ะกูสิเฮ็ดจังได
ถ้าสิ เอาบ่แม่นเจ้าก็เอาเงินคืนไปเลย
โอ้ยสองร้อย
บู๊ภาษาสองร้อยมา
อุ้ยอีนี่
คอยรับประกันเลยเอาเงินคืนได้เลย
มึงละใส่ละเงินกู
อุ้ยฝากซื้อเด้ข่อยสิหนีไปขายทางอื่นอีกข่อยว่าเจ้าสิซื้อได้เขาจึงเอามาให้หน่วยละสองร้อยทางอื่นเขาสั่งจ้องว่าสั่นสิบหน่วยเช้าหน่วย
บ่
เออ
โอ้ยกูสิเสือมันลองเบิ่งก่อนนะ
มา
อับมาถอนกูเด้อ
อันเดี๋ยวข่อยลบมาทอนเด้อ
เออ
เดี๋ยวข่อยไปข่อยไปซื้ออันโอ้ขอไปขายทางหน้าอีกก่อน
เออเออเออ
เขาจังจ้องไว้หลาย
ก็มักมีคักๆนี่ติสิทุเรียนมา